ของผมนะฉลองครบรอบห้าสิบปี
ของผมมีสาขาทั่วโลก <laughs>
เฮ้ย อันนั้นไม่เกี่ยวกับนาฬิกาแล้วปีแรกที่ผลิตของ Kermit เนี่ยขึ้นไปถึงล้านหกจากแสนเก้าเมื่อกี้คุณบอกอะไรนะราคา resale อะไรนะ
resale กันอยู่ห้าแสนกลางๆเกือบหกแสน
ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ตัวเรือนผมเป็นสแตนเลสรุ่นใหม่
โอ้โห
ทนทานกว่าของคุณตั้งเยอะเออผมเกรดพรีเมียม
อ๋อคนละเกรดใช่ไหมคนละเกรด มันก็แค่นั้นน่ะของมันเพิ่งผลิตใหม่
ของคุณฝุ่นยังเข้าอยู่เลยถ้าปัดอ่ะ
จัดจัด จริง
<laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
Crazy Dial Channel นะครับนิว
ครับ
วันนี้เรามาทำเทปที่ทุกคนเรียกร้องอีกครั้ง
ใช่เทปที่ทุกคนให้ความสนใจ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นเทปที่แบบเปรียบเทียบกันหมัดต่อหมัด
ผมชนะตลอดนะฮะ
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
เฮ้ย ลองดูก็ได้
วันนี้อาจจะไม่ใช่
เฮ้ยแบบ
ทุกทีชนะทีมงานเขาเซตให้พี่ชนะมั่งหรือเปล่า
เฮ้ยเขาก็ไม่ได้เซตนะผมชนะด้วยตัวเอง
โอ้อึ้งอึ้งมีนิ่งมีนิ่ง
<laughs> นึกไงนึกอยู่ เอ๊ะตกลงมันเซ็ตป่าวะ <laughs> ครับ
มาเลยเทียบกันเลยวันนี้เป็นตัวไหนบ้างครับพี่ต้น
วันนี้ของผมจะเป็น Starbucks ครับ
อืม
อืม
วันนี้เรามวยถูกคู่มาก
อ่า ของนี้เป็นอะไรฮะ
เป็น Kermit คือ Submarine ขอบเขียวหน้าดำแต่เป็นขอบฟิล์มก่อนที่จะมาเป็น
อ่า เปลี่ยนเป็นเซรามิก
ใช่เปลี่ยนเป็นเซรามิก
เรียกว่า Kermit
เรียกว่า Kermit
ผมเอ่อหน้าดำขอบเขียวครับแต่ขอบ
ผมก็หน้าดำขอบเขียว
ขอบเซรามิกฮะ
อ๋อผมขอบฟิล์มมันได้คลาสสิก
<laughs> เฮ้ยของของผมเพิ่งออกฮะ
ทำไมผมออกนานแล้วมันเป็นตำนานของผมนะฉลองครบรอบห้าสิบปี
ของผมมีสาขาทั่วโลก
ของผมนักสะสมเขาอยากได้ทั่วโลก
เฮ้ยของผมคนไปเดินซื้อกินทุกวัน
เฮ้ย อันนั้นไม่เกี่ยวกับนาฬิกาแล้ว
<laughs> เออเอออะไร เออก็มันชื่อสตาร์บัคอะ
อ้าวเรามาเรื่องข้อมูลนาฬิกาก่อน
ได้เลยครับ
คือต้องบอกว่าสองตัวเนี้ยสีเหมือนกันทั้งสีขอบทั้งสีหน้าสายก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันเหมือนกันแทบทุกอย่างแต่เป็นวัสดุของคนละยุคแล้วก็มีคนถามนะว่าเหมือนกันเลือกอะไรดี
อืม ใช่
มีงั้นเรามาเริ่มข้อมูลตัวเรือนนาฬิกาก่อน
อ่ะ
ครับ
เริ่มจากของผมเนี่ย ตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะครับ ขนาด สี่สิบเอ็ด มิล
อืม
ของคุณกี่มิลฮะ
สี่สิบมิลคือไซส์คลาสสิกก่อนที่จะปรับมาเป็นสี่สิบเอ็ดมิลปัจจุบัน
ใช่ฮะแต่ว่าสี่ สี่สิบเอ็ด มิลเป็นไซส์มหานิยมตอนนี้นะครับ
ไม่พี่เพิ่งมาปีสองปีเขาใส่สี่สิบมิลมาเป็นสิบปี
เอ้าก็ปัจจุบันมหานิยมไง
เฮ้ยเขาขยับคนตัวใหญ่ขึ้นไง
ไม่ใช่ อ่ะข้ามข้าม ข้อ ข้อผมมี สิบเอ็ด ข้อครับ ตัว Starbucks เนี่ยเป็นพอเป็น สี่สิบเอ็ด มิลแล้วเนี่ย Submarine เนี่ยจะปรับข้อจาก สิบสอง ข้อเหลือ สิบเอ็ด ข้อครับ
เฮ้ยน้อยลงนี่
แต่ข้อใหญ่ขึ้นให้ใส่ง่ายขึ้นนะฮะ
ต้องบอกว่าตัว Starbucks เนี่ยเป็นสิบเอ็ดข้อแต่ว่าตัว Kermit อ่ะเป็นสิบสองข้อแล้วก็ครึ่งครึ่งนี่หมายความว่ามันเป็นข้อที่พับเข้าพับออกได้นิดนึงของ Submarine
เอ่อ bezel ผมนะครับใน Starbucks ผมเนี่ยเลื่อนได้ครับ
ฮะ เลื่อนได้ด้วยเหรอ
<laughs> มันเลื่อนเลื่อนได้ครับ <laughs> ขยับได้ฮะ
<laughs> คือคือตรงบานพับใช่ไหมมันสามารถเลื่อนได้เลย
ใช่ครับ มันเลื่อนได้เลยมันง่ายครับมันใช้งานง่ายมาก
อ๋อนี่คือข้อดี
เอาแน่นอน
ก็คุณเพิ่งทำมาแล้วทำมาแล้วห่วยกว่าเดิม <laughs> มาทำไม
<laughs> แน่นอน
คือการปรับสายของ Submarine ต้องบอกว่า Submarine เนี่ยใช้สำหรับดำน้ำได้
อ่าถูกมันคือนาฬิกาดำน้ำมันคือนาฬิกาดำน้ำ
ก็จะต้องใช่ก็จะต้องใส่นอก wetsuit เพราะฉะนั้นมันจะมีการปรับข้อให้ปรับเร็วอะสมัยก่อนจะใช้แค่พับเข้าพับออกแต่ตอนเนี้ยตัวใช่
ถูก เลื่อนได้ สไลด์ไปสไลด์มาได้ครับ
ใช่ก็จะสะดวกกว่าแต่ว่ามันไม่ได้ความคลาสสิก
มันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ตัว bezel เหมือนกันทั้งคู่คือหมุนได้ทางเดียวเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาดำน้ำ
ครับ ครับการการหลงเวลาเดี๋ยว
นะครับ ใช่
พับเข้าพับออกบิดเข้าบิดออกอะไรอย่างเงี้ยก็จะหมุนได้ทางเดียว
แล้วก็ตัวหน้าปัดของผมเนี่ยจะเป็น Super Luminova
อืม
เห็นได้แม้แต่ในท้องทะเลกลางคืน
ก็คือพรายน้ำใหม่เนี่ยเขาเรียกว่า
<laughs>
Super-LumiNova แต่ว่าพรายน้ำสีของพรายน้ำอ่ะของใหม่จะเป็นสีฟ้าแล้วซึ่งยุคเก่าจะเป็นพรายน้ำที่ออกสีเขียว
ใช่ครับเห็นชัดเจนกว่าเยอะเลยครับ
แล้วสีเขียวมันก็สว่างดี
อืม แล้วก็ฝาหลังเคสเหมือนกันเป็นฝาหลังทึบนะครับส่วนใหญ่ในการดำน้ำดำน้ำก็เป็นฝาหลังทึบอยู่แล้ว
ครับ เพราะว่ามันจะกันน้ำได้มากกว่าความที่เป็นฝาหลังชิ้นเดียวจะกันน้ำได้เยอะ
เพื่อ อ่า เพื่อการใช้งาน caliber อ่ากลไก caliber ของผมเนี่ยรหัสสามสองสามห้า
สามสองสามห้า
ของคุณ
ซึ่ง Kermit จะเป็นรหัสสามหนึ่งสามห้าจะต่างกันแค่เลขเดียว
อ่า ใช่แต่ของคุณอยู่มาสามสิบปีแล้ว
เอ้าของผมเป็นที่นิยมมันนิยมมาสามสิบปีแล้ว
ของผมเพิ่งมาใหม่กิ๊บกิ๊บเลย
ต้องบอกว่าเรื่องเครื่องตัว Starbucks เนี่ยพัฒนามาจากตัว Kermit ที่เป็นฟิล์มนะครับ position ของของวันที่อะไรอาจจะอยู่เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนกลไกข้างในกว่า
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้สามารถสำรองพลังงานได้มากขึ้นของคุณกี่ชั่วโมงนะครับ
อ่า ใช่ เจ็ดสิบฮะ
เจ็ดสิบชั่วโมง
<laughs> เจ็ดสิบฮะเจ็ดสิบฮะ
ของผมห้าสิบชั่วโมงห้าสิบชั่วโมงนี่มันก็ดีของสมัยนั้นแล้วนะ
นี่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเทปนี่คุณยังขิงอะไรผมไม่ได้เลยนะ
เขินเลยเขินเลย
<laughs> คุณยังคุณยังพ่ายแพ้อยู่
เขินเลยคือ bezel ผมว่ามันแวววาวกว่า
มันเป็นรอยง่ายไง ของผมไม่เป็นรอย
เอออันนี้มันคืออะไรเนี่ย
bezel เซรามิกเนี่ยมันไม่เป็นรอย
อันนี้มันคืออะไรเนี่ยข้อดีของเซรามิกคือมันเป็นนวัตกรรมใหม่เขาใช้ขอบเซรามิกแล้วเซรามิกจะได้ชื่อเรื่องของการทนทานมากกว่าฟิล์มฟิล์มมันคืออารมณ์โลหะที่เคลือบฟิล์มเขาเลยเรียกว่าขอบฟิล์ม
อ่าใช่ครับ อ่า
จะสวยเป็นแวววาวแต่ว่าจะทนรอยได้น้อยกว่าซึ่งขอบของคุณผมไม่รู้เท่าไหร่แต่ขอบของ Kermit ตัวแรกตัว Fat Four เนี่ยสองแสนขอบอย่างเดียว
<laughs>
ในแง่ของอะไรแล้วนาฬิกาของผมนี่แบบโอ้โหจุกห้ามเป็นรอย
ขอบเซรามิกเหรอขอบเซรามิกถ้าวันนี้ไปที่ เอส บี เอ ใช่ป่าวะ เอสเอ
เอส เอบี
บี
เอส เอ บี
เอส เอ บี ถ้าไปที่ เอส เอ บี ตรงถนนวิทยุอะครับ
นะฮะ
เขาจะเรียกว่า part exchange ก็คือเอาขอบเนี่ยสมมุติขอบเราเป็นรอยแล้วกันแตกเป็นรอยอะไรเงี้ยร้าวอะไรเงี้ยก็ไปเปลี่ยนได้ครับแสนกว่าบาท
เอาไป turn เอาไป turn คือต้องเอาชิ้นเก่าไปเปลี่ยนด้วยนะครับ Rolex ไม่ไม่มีให้ออกมาเอง
แสนกว่าบาทเอาไป turn ได้ ไป turn ชิ้นใหม่แล้วก็ ถูกแล้วก็รอสามเดือน ครับแล้วก็โดนบังคับล้างเครื่องด้วยฮะ
โอ้โห
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็น Starbucks เนี่ยน่าจะยังไม่โดนบังคับล้างเครื่องเพราะว่ามันผลิตในปี สองพันยี่สิบ ประกัน ห้า ปีมันยังไม่หมด
อ่าอยู่ในประกัน
ใช่ซึ่งของคุณผลิตมานานแล้วของคุณเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรละคุณต้องซื้อข้างนอก
ผม ผมล้างข้างนอกก็ได้แล้วการที่ผมไปซื้อขอบจากนักนักสะสมด้วยกันน่ะมันได้ connection ไง
เดี๋ยวก่อนนะล้างเครื่องข้างนอกได้ล้างที่ไหนนะ
ฮะแล้วที่เออ Watch Mania
<laughs>
ช่วยเขาขายของอีกแล้ว
เออขายของหน่อย
เฮ้ยอย่าไปขายของเลยและกล่องอันนี้นี่ซื้อที่ไหนนะ
ซื้อที่ Watch Mania ครับเพิ่งทำเลยครับ
<laughs> อันนี้เราพูดเรื่องนาฬิกาไม่ใช่เหรอ
เออพูดเรื่องนาฬิกาฮะกล่องนี้อุ้ยดูนะครับใส่ได้แปดเรือน
โอ้โห ขายของขายของปิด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 
ขายขายของสุดชีวิตปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน
ต่อเรื่องนาฬิกา
<laughs> ก็จริงๆแล้วนาฬิกาทั้งทั้ง Kermit ทั้ง Starbucks มันก็ดีทั้งคู่แหละ
ครับ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบคืออย่างผมอ่ะจะไม่ค่อยได้เก็บนาฬิกาใหม่ด้วยความที่แบบเราไม่ได้ชอบของใหม่อันนี้เราจบเรื่องข้อมูลเราคุยเรื่อง feeling นะ
ยัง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 
ยังเหรอ
ยังยังเหลืออีกเรื่องนึงข้อมูลยังเหลืออีกเรื่องนึงใจเย็นๆเดี๋ยวหูแหมพอเทปไหนนี่นาฬิกาแพ้นี่แม่งรีบปิดเทปอย่างเดียวเลยยัง
อ่ะ
คือของผมเนี่ยของผมเนี่ย
เอามามา
price list อยู่ประมาณ สามแสน ปลายๆเกือบ สี่แสน
สามแสนไปปลายเกือบสี่แสน
ใช่แล้วพอออกมาปุ๊บเนี่ย resale กันอยู่ ห้าแสน กลางๆเกือบ หกแสน
อืม
เออของคุณนี่ตอนออกมา สองแสน กว่าบาท
อือฮึ
resale ต่ำกว่าป้ายอีกตอนนั้น
มันมีเหตุผลผมขออธิบายเรื่องนี้เลยคือตอนเปิดตัวมันสองแสนกว่าบาทจริงแล้วก็สีเขียวแพงกว่าสีดำตอนนั้นแพงกว่านิดหน่อยพอๆกันนั่นแหละ
คือคำว่าเขียวกับดำก็คือตอนนั้นมันก็มี Subdate ใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ
Kermit ก็คือ Subdate นั่นแหละแต่เป็นขอบเขียวเลยเลยเรียกว่า Kermit
ขอบสีเขียวทำออกมาเพื่อฉลองครบรอบห้าสิบปีของซับมารีน
อ่า
ตอนออกมาในยุคสมัยแถวแถวยี่สิบปีตอนนั้นสีดำนิยมกว่า
ถูก แล้วผมเวลาเวลาขาย resale อย่างผมเป็นพ่อค้าเนี่ยครับผมรู้เลยว่า Subdate ขายง่ายกว่า Kermit เยอะมาก
ในยุคในยุคแบบยี่สิบปีหรือว่าช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเป็นยุคที่นาฬิกาสีดำขายดีที่สุดไม่ว่าจะรุ่นไหนที่เป็นสีสีมีสีสีกับสีดำเมื่อเทียบกันสีดำจะขายดีกว่าเสมอนะครับไม่เหมือนกับตอนนี้
อ่า
ตอนนี้สีสีแพงกว่า
ถูก
แต่ตอนนั้นทุกคนนิยมสีดำเท่านั้น
อ่า
ซึ่งสีเขียวเปิดตัวแพงกว่านะแต่พอ resale ถูกกว่าสีดำในตอนนั้นนะ
ถูกกว่า <laughs> อ่า
ผมจำได้เลยวันที่ Flat Four หรือตัวแรกของ Kermit เนี่ยยังไม่นิยมตอนนั้นขายเท่าสีดำราคาพี่ต้นแสนเก้า
เจ็บช้ำ
เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว Flat Four หรือว่าตัวแรกปีแรกที่ผลิตของของ Kermit เนี่ยขึ้นไปถึงล้านหกจากแสนเก้าเมื่อกี้คุณบอกอะไรนะราคา resale อะไรนะ
resale กันอยู่ห้าแสนกลางๆเกือบหกแสน
ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ
สตาร์บัคก็เคยทำได้สูงสุดเจ็ดแสนครับ
เจ็ดแสนยัง
เจ็ดแสนกว่าๆคือช่วง
ยังไม่ถึง
peak ที่สุดละ
เพิ่งจะร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เองนี่
ครึ่งครึ่งเดียว
ของผมนี่จากแถวๆสองแสนแสนเก้าเนี่ยขึ้นมาล้านหกประมาณสักแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
ครึ่ง ปั่นหรือเปล่าปั่นหรือเปล่า
ได้ ตอนนั้นก็ไม่ได้ขายนะ ตอนนี้มีใครอยากซื้อราคานั้นไหม
อยู่เยอะเลยได้ข่าว มีเต็มเลย
เฮ้ยผมสะสม
อืมหรือขายไม่ทัน
คือ คือในแง่ของของการสะสมอ่ะผมยังเชื่อว่าของที่ไม่มีแล้ววันหนึ่งถ้ามีคนหามันก็จะเป็นราคานักสะสมแหละ
อ่าเข้าใจ
มันหาไม่ได้แล้ว
คือเวลาเราของที่มันเป็นวินเทจหรือว่ากึ่งวินเทจเนี่ย มันจะเป็นราคาพอใจซื้อพอใจขาย
อือหือ
เพราะว่าด้วยสภาพตัวเรือน สภาพนาฬิกา สภาพวัสดุอุปกรณ์ที่มี มันไม่เคยเท่ากันเลย แต่ละเรือน
ใช่ บวกกับ story ที่แบบหน้านี้ผลิตไม่ถึงปีหน้านี้แค่ปีเดียวอะไรเงี้ยเรื่องวินเทจมันจะมีเสน่ห์พวกนี้อยู่
อ่าอ่า ก็จะทำ ก็คือทั้งเทปเนี่ย คุณชนะผมราคา resale
ผมชนะในแง่ของการสะสมของคุณนะ ผมเดินไปกดเงินผมก็ซื้อได้เลย
เฮ้ย คุณเดินไปช็อปเขาจะบอกว่า display only นะครับ <laughs> คุณซื้อไม่ได้
ไม่ ผมผมไปซื้อ resale
อ๋อ ซื้อ resale ได้เลยนะสามวันฮะ ประกาศสามวันก็มีคนมาขายให้แล้วนะ
เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าตัวตัวแบบ Flat Four ตัวแรกของของ Kermit เนี่ยอยากซื้อคือมันซื้อไม่ได้มันต้องแบบไปตามหา
พี่อยากรู้อ่ะ นิว เฉพาะขอบนะ
อ่ะฮะ
ขอบอะ Kermit มันมีหลายสีมากเลยถูกไหม
อืมใช่ครับ
สีไหนแพงที่สุด
สีไหนแพงที่สุดต้องบอกว่ามันจะมีสี fade หนึ่งที่เรียกว่าสี บี สอง อะนะครับ บีทู
อ่าอ่า บีทู
มันจะอ่อนแบบมันไม่ได้เข้มแบบ Kermit ที่เราเห็นในรูปปัจจุบันมันจะอ่อนเป็นตองอ่อนแล้วมันอ่อนอย่างนั้นนะมาจากโรงงานด้วยนะ
ฮะ
อ่อนเหมือน fade ธรรมชาตินะแต่เฉดสีในการทำตอนนั้นนะ
เอาไหนบอก Swiss made ได้มาตรฐาน
เขาเล่ากันว่าเล่ากันว่านะเราก็ไม่ได้เคยรู้ยืนยันมันเล่ากันในหมู่นักสะสมของเมืองนอกด้วยนะครับเขาผลิตคนละที่
เราเล่ากันว่า อ่า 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 พูดอย่างนี้ทุกครั้งเลย Rolex อะพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ใช่ใช่ใช่เขาจะพูดอย่างนี้กันซึ่งเรื่องจริงเราไม่มีใครรู้เขาผลิตคนละที่ทำให้สีแตกต่างกันและจะมีสีอ่อนนั่นแหละที่ดูเหมือน fade ธรรมชาติและมีน้อยมากเขาเลยขายขอบเนี้ยกันแบบเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วก็เป็นแบบสองแสนแล้วนะของใหม่อะนะ
อืม
ใช่ตอนเนี้ยไม่รู้ราคาเลย
อาจจะสี่ห้าหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นไปได้เป็นไปได้ไม่รู้เลย
ต้องบอกว่ายังไงก็ยังเชียร์ Starbucks อยู่นะครับ
ครับส่วนผมคิดว่าของที่เรามีเงินก็ซื้อได้มันจะสู้ไม่ได้หรอกกับของที่แบบกว่าจะหาได้ต้องใช้ความพยายาม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูที่คอมเมนต์ก็รู้ <laughs> ดูที่คอมเมนต์ก็รู้ ซื้อง่าย
ใครชอบแบบไหนลองคอมเมนต์ดู
ใช่ ลองคอมเมนต์ดู เพราะว่ายังไงผมก็ซื้อง่ายขายคล่องฮะ
ครับ อืมของผมมีค่าทางจิตใจ
ทนทานใส่สวยฮะ ฮะ
มีค่าทางจิตใจพี่มาขอซื้อผมผมไม่ขายแต่ถ้าเพิ่มให้อีกนิดนึง
สองล้าน
<laughs> ไปเลยเปล่าไป
<laughs> กลับบ้านเลย
เอาเลยเปล่า
แล้วก็ ขับรถไปส่งถึงบ้านแล้วขับกลับมาส่งนี่ด้วย
อันนี้ เทปนี้เป็นพยานนะสองล้านนะ
ห้าเรือนนะ
เดี๋ยวขออนุญาตบล็อกนะครับ <laughs> โอเค
ก็เทปนี้ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะตอบโจทย์ของคนที่ถามมาว่า
ครับ ครับ
เอ้ย มันมี Submariner ที่หน้าตาเหมือนกันอยู่สองตัว คือ Kermit กับ
ครับ
Starbucks อะแล้วตัวไหนดีกว่ากัน
ใช่
อ่า ควรเล่นตัวไหนดีควรเล่น ก็พูดง่ายๆเลย ถ้าชอบของที่หายาก มีคุณค่าทางจิตใจ
ครับ
ก็จะต้องไป Kermit ครับ เลือกตัวสวยๆวันหนึ่งอาจจะวันหนึ่งอาจจะเหมือนถูกหวยก็ได้
ครับ ใช่ครับเลือกสภาพดีๆใช่ครับ
อันที่หนึ่ง ส่วนถ้าชอบใส่สบายทนทานไม่ต้องระวังมาก ซื้อง่ายขายคล่องก็มาทาง
อืม
Starbucks แล้วก็ก็นั่นแหละครับ Starbucks อะ
Kermit สิ
สตาร์บัคกันแหละ
โอ้ยของไม่มีเงินก็ซื้อได้ก็ซื้อเมื่อไหร่ก็ได้
ก็สาขามันเยอะไง
ไม่จบไม่จบอ่ะงั้นเราจบเทปดีกว่า
<laughs> เอาไม่จบ <laughs> โอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าจะติดตามพวกเราแล้วก็เรายังมี
ครับ ครับ
Watch Battle เรื่องอื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกนะครับอีกตั้งหลายเทป
ครับ ครับ
ครับวันนี้ก็ลาทุกคนเท่านี้ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ หมดแล้วหมดมุกแล้ว
เอ้ย หมดมุกอะไรสายตัวเรือนผมเป็นสแตนเลสรุ่นใหม่
โอ้โห
ทนทานกว่าของคุณตั้งเยอะเออผมเกรดพรีเมียม
อ๋อคนละเกรดใช่ไหมคนละเกรด อะไรอ่ะ มันก็แค่นั้นน่ะ ของมันเพิ่งผลิตใหม่ มันก็ต้องแบบนั้น ลองเอาความล้ำของสมัยนู้นดู
ของคุณฝุ่นยังเข้าอยู่เลยนะปัดอ่ะ
จานจาน จริง <laughs> ก็ถอดออกมาเป่าดิ เปิดแล้วก็เป่าเป่าอย่างเงี้ยก็จบแล้ว
เออของผมของผมมันไม่มีนะ
อะไร ไม่เข้าใจวินเทจเลย